โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกม ROV วันนี้มีกิจกรรมอะไรขึ้นมา สำหรับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของอาญาเนาะ ในช่องเราก็ทำคลิปอาญาไว้ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ โอเค เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็เป็นล่าฝันกับเหล่าไอดอลเนาะ โอเค เฮ้ยได้ตาอัญเชิญฮีโร่แล้ว ก็มีพวกยีน่า ลิเลียนา เดียวเซียน ซินิสเทียเนาะ ดีแลก แล้วก็อารัม เราก็คือเราไม่มีแค่ดีแลก เดี๋ยวเราคงเลือกดีแลกแหละเนาะ โอเค ว้าว โอเคครับ อันนี้ก็สำหรับตัวดีแลกเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อๆไปในหน้ากิจกรรมกันเนาะ ได้มาฟรีก็โอเคแหละ <laughs> โอเคไป อันนี้คือการคืนชีพของมังกรแห่งแสงเนาะ ก็ถ้าทำครบก็ได้ skin ของวอลขาดไป ใครยังไม่ทำก็รีบทำนะ ก่อนหมดเขตวันที่ 13 ตุลานี้ โอเค อันนี้ก็เมื่อเติมคูปองไปเนาะ ก็จะได้ login item ฟรี ตอนนี้เราก็วันที่ 2 แล้ว น่าสนใจคือวันที่ 5 เนาะ ก็เป็นตาแบบตาเช่า skin ultimate ใครอยากลองเอาไปเล่นดู โอเค อันนี้ทำไว้ในช่องแล้วนะเวฟเฟรมยีน่า เราทำไว้ในช่องเหมือนกัน ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ โอเค โอเค สำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้เนาะ ก็เป็นกล่อง 100% skin 4 ระดับ ลุ้นรับกล่อง skin 100% ระดับ Estimate Ultimate Legend แล้วก็ Heroic เพียง 99 คูปอง นี่เราราคาถูกๆนี้มันดู เดี๋ยวมาดูดีกว่าในกิจกรรมทีนึง หรือ skin ระดับ Ultimate Legend และ Heroic อื่นๆ หากมีครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน ระยะเวลากิจกรรมก็คือ 11 ตุลาถึง 17 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็คลิกเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ โอเคฮะ เดี๋ยวไป อันนี้วงแหวนวอลเลอร์เนาะ เพียง 60 คูปอง มี 2 skin นะ ใครสนใจก็มาดูได้ เรารีวิวในช่องแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อๆไปกันนะครับ อันนี้ login เนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว อย่างที่บอกเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมเนาะ โอเค รับนี่ก่อน โอเค อยู่ตรงไหนนะ ร้านค้าปะ ใช่ <laughs> ว้าว อยากได้เตียวเซียนเนาะ <laughs> แต่คงอีกสักพักนะมั้งกว่าจะเข้ามา <laughs> โอเค เดี๋ยวตรงกล่อง 100% เนาะ ตรงนี้ตรงแนะนำเนาะเป็นกล่อง skin 100% พิเศษ ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง skin 100% 1 กล่อง กล่อง 100% skin Estimate กล่อง 100% skin Ultimate กล่อง 100% skin Legend กล่อง 100% skin Heroic อันนี้ก็จะเป็นที่จะออกเนาะ แล้วก็อัตราการออก skin Ultimate กับ Ultimate จะมีโอกาสออก 0.20% ซึ่งน้อยมาก Legend 9.80% แล้วก็ skin Heroic 90% โอ้โห รู้เลยอ่ะ เหมือนมาซื้อ skin Heroic เลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแต่ละกล่องกันนะว่าแต่ละกล่องอ่ะ มีตัวอะไรเรียกว่าอะไรนะ มี skin ไหนแจกกันบ้าง ไม่เรียกแจกสิ เราซื้ออ่ะ <laughs> โอเคครับสำหรับกล่อง 100% skin Estimate ก็คือเปิดเพื่อรับ skin ถาวร1 skin ที่คุณยังไม่มีเนาะ ก็มีทั้งหมดประมาณ 8 skin นะ แล้วก็หากครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง
I'm just too hot to handle.
The fire of my rage cannot be quenched.
神の恩恵を授かりし者。祖を神の子という。
Every atom of me is another universe.
Grant me the strength to chase out evil.
半蔵参上。
Only the dead see the end of war.
Don't you think the moon is delightful tonight?
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับสกิน Estimate ต่อไปมาดูกล่อง 100% สกิน Ultimate เปิดเพื่อรับสกินถาวร1สกินที่คุณยังไม่มีเนาะก็มีประมาณ8สกินเหมือนกัน หากครอบครองครบแล้วจะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะว่ามีสกินอะไรบ้างปะ
The cleansing starts now.
Give me wisdom to see the truth.
The world down here is so much more entertaining.
Yes! Come join our party! Mwah.
Who will rise to my challenge?
半蔵参上。
どう？その目にしっかり焼き付けた？
โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับสกิน Ultimate เนาะ ต่อไปก็จะเป็นกล่อง 100% สกิน Legend เปิดเพื่อรับสกินถาวร 1 สกินที่คุณยังไม่เคยมี ก็สกิน Legend ก็มีประมาณ 10 สกินเนาะ แล้วก็หากครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะว่ามีสกินอะไรบ้างของ Legend ปะ
The power of science compels you.
You wanna get cut?
Law, time and space are mine to command.
Only strong survive. Master.
死など恐れるに足らぬ。
Humans are so soft and squishy, like bugs.
Knights, to me!
I totally know what you did last summer.
このメロディをみんなの心にいっぱい満たしてあげる。
My master will be satisfied.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับสกิน Legend เนาะ ต่อไปจะเป็นกล่อง 100% สกิน Heroic เปิดเพื่อรับสกินถาวร1สกินที่คุณยังไม่มีก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วเขามันบอกว่าประมาณ 19 สกินเนาะ แล้วก็หากมีครบแล้วจะรับสกิน Heroic อื่นๆแทน ก็โอกาสออกอันนี้ก็น่าจะเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีตัวละครอะไรบ้างปะ
Real heroes eat 3 square meals a day.
Your flesh, so delicious.
I will see my destiny to the end.
This is my song.
Hey, hey, wanna see my magic staff? How about my pet cloud?
What a cute bear, isn't it?
I am fear manifest.
More trouble?
Listen!
All that glitters is indeed gold. We have always been, and always will be.
โอเคครับ ก็ดูครบทั้ง 4 กล่องแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลองสุ่มกิจกรรมนี้กันนะ ดูซิว่าจะได้ skin ไหนนะ <laughs> ซื้อสำเร็จแล้วเนาะ skin 100% พิเศษ เปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง skin อีกเนาะ <laughs> ลุ้นในลุ้นไปอีก ไม่รู้จะได้อะไร เปิดเพื่อรับ skin 100% เนาะ อยากได้ Estimate ไม่ก็ Ultimate เนาะ <laughs> ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหม ถ้าไม่ได้จะได้อารัมมากเลย โอเค มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ skin อะไร โอเคครับ ได้ heroic เนาะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นทีว่าได้ตัวอะไร อ้าว ฮูคองเหรอ <laughs> โอเคครับ โอเค ได้ก็ได้ skin วูคองเนาะ เศร้านิดหน่อย <laughs> ก็ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ
Welcome to my musical world.